ต่อเลยแล้วกัน
โอเคครับ
That flower should have told us more.
ไป
Easy.
ไปเลย
We find her sister.
เราก็เดินทางต่อไปนะฮะ
Yes. Let's interrogate all
อันนี้น่าจะเป็น Chapter
เดินทางต่อไป
flowers in the forest.
3 แล้วครับผม เฮ้ย เอาข้างล่างเหยียบไม่ได้เหรอ
โอ้ยอย่าไม่ได้ด้าน
That gas can, it reeks of
ล่าง
โอ้โห
death. Better stay away from it.
มันต้องใช้ skill ในการกระโดดฮะ
เอาละครับนี่ครับนักรบเอือตาย
เฮ้ย นี่ skill
เออเออ
คุณมูนไลท์ไหวไหม
ไหวครับ จะด้านบน โอ้ยโอ้โหโดนตุย
เฮ้ย เข้าหลัง หลังเข้าเหรอ หลังเข้าเหรอ
เอาหลังเข้า
แหม ชอบเข้าข้างหลัง นิสัยไม่ดี
ผมต้องเอา
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
ครับพี่เอาพี่เดี๋ยว นี่ครับพี่เอาธนูนั่นไหนครับ
อ๋อ เอาเฮ้ย
สลับตัวครับไปไม่ได้
สไลด์ลงมาไกลจังวะ นี่ไง เอ้ย โดนเข้าหลัง เข้าหลังเหรอ โอ้ย วิ่งไปโดนอีก ชิบหาย
ผมไปไม่ได้ พี่
checkpoint checkpoint เดี๋ยว เฮ้ย อีกนิดเดียว เดี๋ยว จะเก็บ โอเค ถึง checkpoint ละ ตาย แกก็ตายมาเลย ผมได้ checkpoint แล้วเนี่ย
Checkpoint เหรอ
โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว
เออ
มายัง
โอเค อ้าวทำไมมันเกิดที่นู้นอยู่
เอ้า นี่ไง เก็บ checkpoint อยู่เนี่ย
อ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวผมตายกัน
มาได้ไหม
แอะ โอเคมาเลย
โอเคได้แล้ว นั่นจะไปไงตรงเนี้ย
อ๋อไปโอ้ยพี่มันมีกล่องสมบัติด้วย
ไหน
นี่เดี๋ยวเก็บก่อนนี่เปิดกล่อง
ตรงไหนวะ ESC
อะไรเนี่ย
My sister is gifted with magic divine.
My sister is
Tomorrow we both will be turning nine.
น้องสาวของฉันคือของขวัญที่เวทมนต์ที่อะไรสักอย่าง ช่างมัน
<laughs>
มันต้องใช้พลังนี้เปล่า
เอาละ
อันนี้มันต้องทำอะไรได้สักอย่างฮะ นี่ เป็นไงฮะ มันสมอง
นี่แน่
ไป เฮ้ย ชิบหายแล้ว ข้างบนขึ้นไปเก็บไงอะ
มีครับพี่ขึ้นมาด้านบน
ขึ้นมา ขึ้นมา
เอา
เฮ้ย ใจเย็น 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 หมดยัง
โอเคครบแล้ว
แล้วข้างบนขึ้นไปไงวะ อาชีพหายข้างบนขึ้นไปไงเนี่ย skill เอาขึ้นไปไงเนี่ย
เอออ้าวนี่ อ๋อเดี๋ยวมันต้อง อย่างนี้
ไปลอยขึ้นไป
ลอย
ไอ้ผมพังให้แล้วอ่ะ
แล้วพี่ก็ใช้ ทำได้ครับ มันต้องใช้คอ
เดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธก่อน
นะพี่
เอ้ยเรียบร้อย
นี่ คอ
checkpoint ครับผม โอ้โห ทิมตูดหนักๆ
อะไรพิมพ์ตูด
เก็บครบยังแบบเก็บ
พี่มีของด้านบนนั่นน่ะ
ไหนโอ้โหนึกว่าจะให้ไปโดนหนามเดี๋ยว ไป มีของไว้ตาดียังวะ
นี่กระโดดไปเลย
เวล up เลยฮะจังหวะนี้
เออได้ได้เออเออ
up ยัง up ยัง
อัพแล้วครับ เออเออเออ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมลอง up หน่อย up level เหรอ up อะไรไม่รู้ up มั่วจับอันไหนได้ up อันนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เฮ้ยจะ โอ้โหคุณมูนไลท์ไปไหนแล้ว
เออ โดนตุ๋ยเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
น่าเศร้าครับเราเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
เก็บ checkpoint ก่อน
เอาละครับได้นักเวท
นี่ไง จ้วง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 
บวกมัน
เข้าหน้าเข้าหน้ากูอยู่ใกล้
บวก
checkpoint ไม่กลัวทั้งนั้นอ่ะตอนนี้
บวกบวกเดียว
จ้วงอย่างเดียวครับผม ไปเฮ้ยระวังหลังเข้า
เฮ้ยโดนเข้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงกลับมาช่วยครับกลับมาช่วยเพื่อนนะโอ้โห อย่างพระเอกอ่ะ
กลับมาเจอ เนี่ย
แล้วตรงนี้เก็บไงอ่ะ
นะเนี่ย
อาจจะเอ้ย ตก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 
นี่
เรียบร้อย
มีตรงนี้ด้วย อ๋อตรงนี้รู้แล้วให้ทำไง
ตรงนี้มันต้องใช้ skill ฮะ มันจะเป่าไปทางนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อน น่าจะอ๋อเนี่ยเขาเข้าไปได้ด้วย
อ๋อมันเข้ามาได้ใช่ไหม
โอ้โหมีกลอง
โอ้ยหัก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 
อ๋อ อ๋อต้องมีคนเหยียบตรงนี้เอาไว้คนหนึ่ง
เดี๋ยว
เหยียบที่ไปเลย
ตรงไหนอะเหยียบไว้
อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
เพื่อ อ๋อมันต้องทำอย่างนี้
ไปห้อยไว้ไปห้อยไว้คนหนึ่ง
ดูสเปซ นี่เดี๋ยวผมไปห้อยไว้ก่อน
โอเคไปไอ้เจ้า skill
go go go
โอเค เปิดกล่องครับผม
เปิดกองเลย
เบ่งขี้
ภาพอะไรนี้เนี่ย เป็นภาพกอบลินครับ
ได้การ์ดอะไรมาเนี่ย
กอบลินหรือเปล่า
ไปกลับไปกันเถอะ
กลับไปดีกว่า
ไอ้เจ้าเอ้ย เฮ้ย แล้วอะไรเนี่ย
นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณจะเอามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราลงมาก่อน
ไม่รู้ดิ
ให้ผมขึ้นไปก่อนขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
มันต้องประกอบเพื่อ
ไปขึ้นลิฟต์
อะไร อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
จะขึ้นไปข้างบนเลยไหมเนี่ย
ทำเถอะไปดีกว่า
ไปไม่ได้
เอาไป
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จ้วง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  เฮ้ยตายตายเอ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ย เอ้ย ไอซ์โบ
นี่
นี่
อ๋อมันทำอย่างนี้
มันเป็น skill ฮะ
อย่างนี้นี่เอง
มันเป็นทักษะครับผม
นี่เป็นอย่างนี้
ไม่เทพจริงทำไม่ได้ฮะ
แล้วมันก็ต้องทำอย่างนี้
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย
เออแล้วผมจะไปยังไง
เราขึ้นไงวะเนี่ยอ๋อมันอยู่ในรากไม้อ่ะขึ้นไปโอเค เดี๋ยวข้างบนมี checkpoint เปล่า ยังไม่มีว่ะ
มีครับ อ้าวแถวนี้ไม่มีเหรอพี่
Magic water.
ยังไม่มีข้างบน
Maybe we'll get giant strawberries.
อันนี้ให้ทำอะไรเนี่ยอ๋อปลูกต้นไม้
นี่
I wonder how the water does that.
เดี๋ยวผมต้องมา ยืนเหยียบเอาไว้โอเค
Is this why the snails and frogs are so big around here?
นี่โอ เค
แล้วอะไรจะเกิดอะไรขึ้นครับผม
นี่โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ต้นเห็ด โอ้
นี่มันต้นปิกาจูอะไรเนี่ย
ปิกาจู
ยิง
มันก็ดองเต่าในมาริโอ
ออสแอโร่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเก็บไหม
โอ้เจอของใหญ่
เรียบร้อย มันกระเด้งดึงดึงได้ไหม
ใหญ่ๆนี่มี checkpoint ตรงนี้
โอ้โหเด้งดึงอย่างไกลอ่ะ
อื้อหือ ตรงนี้ต้องใช้ step
อันนี้ต้องเสกกล่องไหม
ไม่แน่ใจนะฮะ
<laughs> ไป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 
นี
น่ี่สเต็ป
สเต็ปสเต็ป
โดน
คุณเฮียงมีคำเดียวก็พอ
เฮ้ยโลกกัน
นี่มีโล่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้ล่มล่ม
เฮ้ยโอ้โห พังพังพัง
บวกบวกบวก
ฟันจ้วงจ้วงอย่างเดียวครับจังหวะนี้
ระวังปีกเอาไว้ด้วย
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
เดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นก็มีโล่นี่ว่ะ ชิบหายแล้วไม่มี checkpoint ด้วย
เออ
เอาไงไหวเปล่า
พี่ต้องย้อนไปเอา checkpoint อ่ะ
ยอมตายแล้วกัน <laughs> ไม่ยอมเว้ยนี่ไง <laughs> เหี้ยไม่หงายเลย
น่า
เดี๋ยวเวลขึ้นอัพก่อน
โอเค เราก็กลับมาที่นี่
เดี๋ยวนะ โอเคไป
เออ ยังจะตาย
เอาตายแล้วเหรอ โอ้เอาชิบหาย
เป็นเหมือนกันเลยเออ
<laughs> ตายโคตรสโลอ่ะถ้าตาย เอาแล้วไอ้นักดาบไม่ฟื้นวะเออฟื้นละ
อืม
ชิบหายแล้วเราไปข้างล่างได้ไหมวะ เออ
ไปข้างล่างก็ตาย
ไม่ได้วะ
เออ
มันยากกว่าที่เราคิดไว้ฮะตรงนี้
ทำไมมันเดิน
ไหวไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไป ไป ไปแล้วครับโอ้โหถึงแล้วครับคุณผู้ชม คุณมูลลายยังไม่ถึงฮะออนหัดฮะ
โอ้มาแล้วมาแล้วแน่ ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย โดนโดนโดน ไอ ยิงนูเก็บก่อนแล้ว เก็บพวกข้างบนก่อนเก็บพวกข้างบนก่อนนะผมรอให้
นี่เก็บหมดแล้ว
เออเยี่ยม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 
เฮ้ย
คุณไปไหนแล้วเนี่ย
เป็นไปเอาของเฉยพี่
โอ้โห กับดักเพียบเลยเว้ยเฮ้ย แล้วตรงนี้เราจะไปกันอย่างไร
มีกล่องเสียบไว้เลย
อ๋อกล่องเสียบไว้ เฮ้ยจะ ถึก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 
นี่
เฮ้ย
เออ
ไปไปไป checkpoint checkpoint
โอ้ยโอ้ย
โอเคฮะผมมาได้ตรง checkpoint นี่แล้ว
เออจะ
ไอ้เอ้ย
โอ้
ข้างล่างมีอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้ให้ปลูกต้นไม้ครับ
ปลูกต้นไม้อีกแล้วผม ตรงนี้มีทางเข้าอะไรเปล่า
ต้อง นี้ เดี๋ยวมันต้องทำนี้นะ
ต้องหาของมาลองเนี่ย
นี่ นี่พี่เหยียบตรงนี้ไว้นะเหยียบหน้านี้ไว้นะ
เหยียบตรงนี้ไว้เหรอ
เหยียบหน้า ครับเหยียบด้านหน้าไว้
โอเค เออแล้วไงต่อ เฮ้ยแต่อันนี้มันไหลลงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่
อ๋อเกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้โหนี่มันแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่ว่ะปลูกต้นถั่ว
เกิดแล้วครับพี่ แจกผู้ค้าอย่าง ใช่ เราไม่หาผัว่วิเศษ
นี สไปเดอร์แมนครับผม ไม่บอกนี่นึกว่าสไปเดอร์แมน
ไปได้ไหม
เฮ้ย เอาเฮ้ยชิบหายล่วง
อ้าวล่วง
เฮ้ยจะ
จะเออ
ไป เรียบร้อย
เราลองรอ เฮ้ยเราโดนเข้าหลัง
เฮ้ยหลังเข้า
บูบูเออตกล่วง
ยิง เอาเหรออยากเจอ Frost Arrow เหรอ
เออ
That is one huge goblin.
พี่เราเจองานช้างแล้วพี่
อะไรนะ
เราเจองานหนักแล้ว
เดี๋ยวกำลังลงไป
เออ
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
เออ
ยิงแข็งยิงแข็งยิงแช่แข็ง
เอ้ยเอ้ยบวกบวกบวก
เอาเหรอไอ้ควายเอาเหรอไอ้ควายเอาเหรอ
บวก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 
เฮ
หนีห้นี
ย
หนี
หวด เจอหวด ป่วนมันก่อนป่วนมันป่วนมันป่วนมัน
หนีแล้วหนีหนี
ไป checkpoint หน่อยไป checkpoint หน่อย
เรียบร้อยโอเคพี่
โอเค เข้าหลังเสียบหลัง เฮ้ย ว้าว
โอ้ย
โอ้ยอย่างลั่นอ่ะ
โอ้ย พี่ตายยังไงเนี่ย
โอ้แม่งมันฟาดไม่ยั้งเลยเว้ยเฮ้ย
เออโอ้
เอ้ยสัตว์
โอ้ โอ้โอ้ตายเลย
ไอ้สัตว์ เฮ้ยชิบหาย
เอ้
ตายแล้วไป
ย
checkpoint ก่อน
checkpoint checkpoint
เอ้ย
checkpoint
โอเค
โอ้โหเดี๋ยว
แม่งมันโหดมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้
ยิงทีละสองดอกยิงทีละสองดอก
เอ้
ไปแล้วครับโหนไปแล้วครับ
ยพุ่งพุ่ง
skill โชว์ skill ครับผม เข้าข้างหลังครับเข้าข้างหลัง ยิงทีละสองดอกทีละสองดอกทีละสองดอกเอาตายแล้วเหรอ
โอ้ โอ้
The Bone Crusher.
โอ้โหเดี๋ยว
กำลังเพลินเลย
How will they deal with the witch?
ประตูจงเปิดเฮ้ยข้างหลัง เห็นอะไรแวบๆ
อ๋อมันเป็นบั๊ก
ปลายหมูเฮา
โอ้
Gas.
โอ้ อะไรเนี่ย
I hope we can get through safely.
หมดแล้วยัง
นี่นี่
What's this contraption?
เฮ้ย เฮ้ยชิบหาย
อ้าว
แอะ
อ้าว
อ๋อมันเป็นเครื่องเหรอเครื่องเดินเหรอ
ได้ เครื่องเดิน
โอ้โหแม่งโคตรล้ำอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตกตกตก
มันทำยากนะเนี่ย โอ้ยเอางั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเก็บของก่อน
โอเคโอเคโอเค ส่งขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันไม่ตรงมันไม่ตรงโอเคครับ
โอเคโอเคไปไปนิ่งๆนะนิ่งๆนะ
กระโดดไปเลยพี่
ขวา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  โอเคซ้าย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 ไปซ้ายก่อนมันมีอีกอันนึง
กระโดดข้ามไปเลยเป็นสุดแล้วกระโดดข้ามไปเลย ไปซ้ายเอามีอัน
บนบนโอเคพอแล้วพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอเคไปเลย
มันดูแปลกๆนะ
นี่ไงไปเลยเอาเฮ้ย
เอา
เอา
เออ
เอา
พี่ตายยังไงเนี่ย
เอ็กก็เหยียบกล่องนะเมื่อกี้ทำไมตายวะ
เออ
เนี่ยเห็นไหม
โอ้
กล่องมันร้อนเหรอ
โอ้ใช่
เก็บ checkpoint checkpoint ก่อน
อย่ากอง checkpoint มีไหน โอ้
checkpoint อยู่ไหนจบเหรอ
ไม่มี checkpoint
นี่ไง
Darkness enveloped the
แต่มีไฟโล
ความมืด
marshlands as the night fell.
darkness
Suddenly,
มันมีแต่คำศัพท์
a familiar light appeared, illuminating the path.
ยากมันมีแต่คำศัพท์ยากๆเลยนะเกมเนี้ย
ใช่ครับ
เหมือนกับอยู่ในเทพนิยายอะไรประมาณนี้มันอ่านยาก
ใช่
Where
มากอะ
ใช่
now?
โอ้โห
ที่นี่ที่ไหน
อุ้ย
where now จะไปที่ไหนต่อ
ประตูมันน่ากลัวจัง
แค่ทางเข้านี่ก็โหดแล้ว
A great big tree house.
มีต้อนรับ
The Great Big Tree
More like a
ด้วย
บ้าน
tree castle,
เป็นบ้าน ต้นไม้เว้ยอันนี้
and the Trine wants us to go in.
เป็น
เป็นบ้านของมึง
ประมาณว่าเป็นปราสาทอะเป็น
Trine could take us to a nice beach for a change.
Let's go inside.
ปราสาทบ้านต้นไม้
อ๋อ
Let's go เข้าไปข้างในเลย
The torches in the treehouse
โอเคนะฮะ ก็ขอจบ
flickered nervously
Chapter 3 ไว้เพียงเท่านี้
as the heroes stepped inside.
ก่อนนะฮะ ไว้ต่อใน Chapter
It seemed unlikely that the house belonged to a flower, even a
4 ใน part ต่อไปแล้วกันนะครับ ผม
อ่า
clever talking one.
ก็เข้าไปใน บ้านต้นไม้กันนะฮะ
But the warmth indoors
ใช่ครับ
was a welcome change after their day in the
โอเคครับแค่นี้ก็บ๊าย บายก่อนนะฮะ คุณ
ครับ
mud.
มูนไลท์แล้วบ๊ายบายแล้ว
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย